Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับ สบายด
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าก็กลับมาอีกครั้งนะคะ
ี
กับการ reaction ของมาดามดำและกับพญาเอสคาราบาวนะจ๊ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้เฮาสิมา reaction เพลงฝั่ง Laos นะจ๊ะชื่อเพลงว่า หน้าหนาวปีนี้นะคะ 2020 นะคะเนาะ2020 หน้าหนาวปีนี้ของผู้ใดนี่
Sourika.
สุบ่
I don't know.
บ่แม่นสุ
It's spelled in English, it's pronounced Sourika because it's, I don't know.
สุริกากับสุริกา Produced by BEEMZ นะคะเนาะหน้าหนาวปีนี้
Produced by BEEMZ.
The cold season, the winter
Mm.
this year,
Mm.
you know the name of the song.
Winter 2020. Okay. Sounds interesting. Okay.
Ready บ่เร็วๆ
Find out. Yeah, let's find out.
<laughs> ไปฟังกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า
หน้าหนาวปีนี้ คนดีเจ้านั้นไปอยู่ไสหน้าหนาวปีนี้ คนดีเป็นหยังบ่กลับมาหน้าหนาวปีนี้ มันคือต่างจากในปีกายหน้าหนาวปีนี้บ่มีวี่แววที่เจ้านั้นจะกลับมา โอ้ยได้แต่คิดฮอดตลอดทุกคืนหนาวได้แต่ห่มผ้าเป็นสิบสิบผืนและยอมหามันบ่มีเจ้าคือแต่ละคืนเสียใจที่ปล่อยเจ้าไปเป็นของคนอื่น เมื่อคืนนี้อ้ายฝันว่าเจ้านั้นกลับมาแต่มาเบิ่งความเป็นจริงแล้วมันบ่มีเจ้าเลยกานดาในตอนที่เจ้านั้นไปมันบ่คือตอนเจ้ามาในตอนที่เจ้าจากลาฮู้บ่น้ำตาอ้ายไหลฮู้บ่ว่าอ้าย
น่ารักมาก
เออเออเออ
เสียใจ
Oh, bless.
แฮงมันคือฮอดเจ้าในทุกเช้า และหน้าหนาวปีนี้ คนดีเจ้านั้นไปอยู่ไสหน้าหนาวปีนี้ คนดีเป็นหยังบ่กลับมาหน้าหนาวปีนี้ มันคือต่างจากในปีกายหน้าหนาวปีนี้บ่มีวี่แววที่เจ้านั้นจะกลับมา
Oh, so cute.
โอ้ยได้แต่คิดฮอดตลอดทุกคืนหนาวได้แต่ห่มผ้าเป็นสิบสิบผืนและยอมหา มันบ่มีเจ้าคือแต่ละคืนเสียใจที่ปล่อยเจ้าไปเป็นของคนอื่น คบ2018มาแยกกัน2020 จักเป็นปีอิหยังต้องเลิกกันในยามหนาวเห็นอิหยังอิหยังก็เป็นแต่หน
คบกัน 2018 แยกกัน 2020 นะคะเนาะ
เจ้าอ้ายจนนั่งจือคือกับพระจันทร์ขาดดาว อยากให้เจ้านั้นคืนมา
นางจือคือ
และมันสิเป็นไปได้บ่และสิ่งที่เสียเจ้าไปย้อนว่านิสัยอ้ายบ่พอพอเจ้าจากไปเท่านั้นเองอ้ายจังได้ฮู้เสียคนที่มันฮักไปย้อนว่านิสัยมันเจ้าชู้และในตอนนี้มันคงจะเป็นเรื่องของบาปกรรม
ความผิดของเจ้า <coughs>
สิเข้าหาผู้ใดก็บ่มีไผอยากเว้านำเฮ้ยอยากให้เจ้าฟังแหน่จากคำ
เพราะว่าเจ้าเจ้าชู้นะคะ
คือฮอดเด้อหน้าหนาวปี นี้
Kid Hot there.
คนดีเจ้านั้นไปอยู่ไสหน้าหนาวปีนี้ คนดีเป็นหยังบ่กลับมาหน้าหนาวปีนี้ มันคือต่าง
อี
Oh,
จากในปีกายหน้าหนาวปีนี้บ่มีวี่แววที่เจ้านั้นจะกลับมาหน้าหนาวปีนี้
ช
คนดีเจ้านั้นไปอยู่ไสหน้าหนาวปีนี้ คนดีเป็นหยังบ่กลับมาหน้าหนาวปีนี้
พิงไฟเอาเขาจีมาจี
มันคือต่างจากในปีกายหน้าหนาวปีนี้บ่มีวี่แววที่เจ้านั้นจะกลับมาเลย
เยี่ยมมาก ชอบ
that was good.
ชอบเลย
That was good.
understand บ่บานนี่ understand บ่
Right, from what I understood.
เอาบานนี่ถ้าว่าฟังว่าฝรั่งสิเข้าใจบ่เด้อพี่น้อง
Okay, let's see.
เอา
Right, from what I understood, they were together,
อืม
probably in the summertime, but now it's winter, she's not there, so he's missing her, and that's what the song's about.
อืม
Is that right?
Yes.
<laughs> I'm being shocked.
So what he say, they've been in relationship from 2018,
<laughs> Okay.
so they finished 2020
Yeah.
in the winter time. And then he say, I don't know why is like why is winter time, why I let you go this time, now <laughs> nobody can.
Oh.
He's so sad that he let her go to another, with another man,
Hmm.
but like what he do now, he miss her every day, every night.
He will do. They've been together for a long time, since 2018.
Yeah, and then he say, so he not gonna blame her because that he thought he been butterfly.
Nearly 2 years.
That what I hear ใช่ไหม
Ah.
something like that. So serve him right นะคะโอ้บ่แม่น
Hmm.
<laughs> Not good, not good. So how you think about this song?
No, I really enjoyed it.
<coughs> ขอโทษค่ะ
I like his voice. It's really nice. So I think it's the first time I've heard him.
อือฮึ First time we do his song.
Sourika HD, yeah.
I like his voice.
อืม
Video was very chilled out, very relaxing.
อืม ก็นั่นแหละ you understand นะคะกับ ฝรั่งฝรั่งก็เข้าใจ
Reminds me of home. So.
ฝรั่งก็เข้าใจนะคะพี่น้องเนาะว่าแปลว่าจังไดเพราะว่าในมิวสิกวิดีโอเพิ่นก็เฮ็ดออกมาได้ดีเนาะค่ะเนาะก็คือบ่เฮ็ดให้บ่งงนะคะเนาะก็คือมิวสิกวิดีโอบางเพลงเฮาก็ยังสิแบบจับจุดบ่ได้เพราะว่าสิมีแบบเป็นถ้าเป็น2 part แบบนี้นะคะ หรือว่าแบบย้อนหลังไปย้อนภาพให้เบิ่งแล้วก็ภาพปัจจุบันก็สิเฮ็ดให้เฮางงนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะคะก็เข้าใจได้ว่าเมื่อก่อนนี้คือเพิ่นคิดไปฮอดว่าฮักกันส่ำใดแพงกันส่ำใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ต้องได้ปากันเนาะค่ะเนาะก็มาเพลงนี้ค่ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณพี่โอ๊ตที่แนะนำเข้ามานะคะ Thank you for recommendation นะคะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
ก็เพลงนี้นะคะ ถ้ามักกะซอยไปติดตามช่องน้องเพิ่นนะคะของby who
What the song?
อืม
Sourika HD.
Sourika HD นะคะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนะคะจำชื่อน้องเพิ่นบ่ได้เพราะว่าหาก็เป็นเพลงแรกที่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็ฝากติดตามช่องเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝากติดตามผลงาน reaction ของเราสองคนนำนะคะ พี่น้องจ๋าถ้ามักหรือบ่มักจังไดก็ซอยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำเด้อค่ะพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สบายดี I got it right this time.